ประทับมรณะบทที่เจ็ดสิบห้า มรสุมการช่วงชิง บนชายหาดการประหัตประหารระหว่างสำนักน้ำไหและพรรคสุยันจันทายังดำเนินสืบไปผู้คนล้มตายไม่หยุดยั้งเสียงแผดร้องคร่ำครวญเสียงตวาดแผดด่าเสียงอาวุธปะทะกันผสมประสานเป็นจังหวะดนตรีสั่นขวัญสถานวิญญาณเทพพระสุธาซึ่งซุ่มซ่อนสังเกตการอยู่ชมดูจนรอบขมวดคิ้วคล้ายฉุกคิดเรื่องราวใดพันเบือนหน้ามากล่าวกับน้ำพดเฮี้ยงหือที่ด้านข้างว่า คู่ต่อสู้ของสำนักน้ำไหหาใช่คนในพรรคจันทาไม่หากเป็นยอดฝีมือพรรคสุริยัน นักพจน์เฮี้ยงหือพงวิสะกล่าวว่า เราดูออกตั้งแต่แรกในวงต่อสู้ปรากฏผืนธงปักทอรูปอาทิตย์แดงเพลิงผิวปิวสวัยแสดงว่าพวกมันสังกัดพรรคสุริยันขอทานสลาตันร้องโพ่งว่า ขุมกำลังสำนักน้ำไหเข้มแข็งมิน้อยกระทั่งสองผู้โสน้ำไหก็เร่งรุดมาพึ่งขาดคำแววเสียงท่งเทนขีกระทบโสดว่า ทุกท่านไม่ต้องแยแสสนใจยังคงจับตาสังเกตผิวน้ำเถอะ ทุกผู้คนหันขวับไปเห็นท่งเทนขีมิทราบหวนกลับมาตั้งแต่เมื่อใดเทพพสุธารีบถามว่า สถานการณ์ด้านนั้นเป็นอย่างไรท่งเทนขีกล่าวว่า ฝ่ายหนึ่งเป็นอิสตรีสังกัดหัวหน้าหน่วยดอกท้อเบญจมาศดอกบัวแต่ตอนนี้ล้วนสังกัดสำนักเล้งสัวอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอิสตรีสังกัดฮูหยินจันทา ขอทานน้อยก้าวอย่างกระตือรือร้น อย่างนั้นคงคึกคืนยิ่งกระมังท่งเทนขีหัวร่อพังกล่าวว่า ทั้งสองฝ่ายต่อสู้จนอาภรณ์ขาดวิ่น บาดแผลโลหิตเกลื่อนกลาดสภาพทุรักทุเลยิ่งสุดที่ข้าพเจ้าจะทนดูสืบไป ยอดฝีมือทั้งหมดล้วนหัวเราะออกมาขอทานสลาตันพันกล่าวว่า บนผิวน้ำปรากฏศีรษะผู้คนหัวหนึ่งโผล่พ้นขึ้นมาธงเทนคีพงศีรษะกล่าวว่าอย่างนั้นเรือดำน้ำแล่นมาถึงแล้วตุลาการเลือดพลิกข้อมือตะบกคู่กันประจำตัวออกมากล่าวว่าพวกเราไปสกัดขัดขวางไว้ธงเทนคีไสสะกล่าวว่า ไม่พวกเราจะแบ่งกำลังคนออกหน่วยหนึ่งสังเกตภาพบนผิวน้ำอยู่ริมฝั่งอีกหน่วยหนึ่งสอดแทรกเข้าสู่วงต่อสู้ของสำนักน้ำไหและพรรคสุริยันขอทานสลาตันกล่าวอย่างสงสัยใจ ท่านทำเช่นนี้โดยจิตนาใด พวกเราลงมือช่วยเหลือสำนักน้ำไหขับไล่พรรคสุริยันไปก่อนจากนั้นวกกลับมากำจัดสำนักน้ำไหให้ทั้งสองฝ่ายระแวงสงสัยกันและกันเปิดโอกาสให้พวกเราช่วงชิงกระถางในเรือดำน้ำเทพพระสุธาหัวเราะฮาฮากล่าวว่า หัดโลหิตท่งเทนขีหลายกาจริงๆเพียงไหวพริบปัญญานี้ก็เหนือล้ำกว่าหุ้นคงเมื่อครั้งกระโนนมากนักยอดถือมือทั้งยี่สิบสามสิบคนพากันโห่ร้องดังกึกก้อง ฮือไปยังวงต่อสู้ที่ชายหาดมีแต่ท่งเทนขีจับตาชมดูแต่ไกลเนื่องเพราะขุมกำลังทั้งสองฝ่ายล้วนจดจำท่งเทนขีได้ดังนั้นไม่อาจปรากฏกายขึ้น ขุมกำลังพรรคสุริยันและสำนักน้ำไหพอเห็นผู้คนกลุ่มใหญ่เคลื่อนตรงมาล้วนชะงักงันไปวูบเทพพระสุธาพันตวาดว่า พรรคสุริยันรับฟังไว้ผู้ทวงถามหนี้สินมาแล้ว คนของสำนักน้ำไหฟังว่าผู้มามีอริบาดหมางกับพรรคสุริยันล้วนคึกคักขึ้นอักโขหนึ่งในสองผู้อาวุโสน้ำไหฉายาจอมเท่าคำนวณหัวเราะอย่างคุ้มข้างกล่าวว่า บริวารน้ำไหเราบุกเมื่อเป็นเช่นนี้คนของพรรคสุริยันเริ่มประวันลนลานภายใต้การกุ้มจู่โจมจากสำนักน้ำไหและเกาะเทพเจ้าล้วนประจากำลังขวัญต่อสู้สืบไปยามนั้นแววเสียงโห่ร้องฆ่าฟันดังอื้ออึงเสียงแผดร้องดังตามติดมาผู้คนล้มตายเกลื่อนกาดครูใหญ่ให้หลังคนของพรรคสุริยันบาดเจ็บล้มตายแทบหมดสิ้นหนีเอาชีวิตรอดได้ไม่ถึงห้าคนจอมเท่าคำนวณลิงโลดลำพองยิ่งกล่าวกับเทพพุทธาว่า เราทราบว่าท่านจะช้าเร็วต้องสังกัดสำนักน้ำไหเราความดีความชอบของพวกท่านครานี้ต้องไปที่ซบอารมณ์เจ้าสำนักเราแน่นอนเทพพระสุธาหัวเราะฮาฮากล่าวว่า เล่าหูไม่เคยมีความคิดสังกัดสำนักน้ำไหมาก่อนจอมเท่าคำนวณงงงันวูบกล่าวว่าพวกท่านเมื่อครู่มิใช่ช่วยเหลือสำนักเราขับไล่พรรคสุริยันหรือ นั่นก็ไม่ผิดตอนนี้พวกเราจะเริ่มกำจัดท่าน จอมแพทย์ธงยานรับคำถึงตอนนี้ก็ชิโรมือก่อนประมุขเกาะเทพเจ้าโบกมือนำพานักสู้ในสังกัดยี่สิบคนถาโถมตามติดเข้าหาคนของสำนักน้ำไหคิดไม่ถึงว่าเหตุการณ์พันกับกายอย่างกระทันหันพวกมันหักหานกับพรรคสุริยันมาเนิ่นนานพละกำลังเสริมศูนย์ไปอักโขก่อกับแตกตื่นตะเริงรานไหนเลยต้านทานรับได้จอมเท่าคำนวณแม้มีพลังฝีมือไม่ต่ำทรามน่าเสียดายที่การก่อนถูกท่งเทนขีฟันแขนซ้ายขาดไปข้างหนึ่งมิอาจกอบกู้สถานการณ์ต้องคูคำรามว่าเทพพระสุธาเล่าหูวันนี้ขอเสี่ยงกับเจ้าเทพพระสุธาแคนหัวเราะกล่าวว่า อย่าได้ประโคมโหมไปท่านเพียงสามารถพิทักษ์รักษาชีวิตตัวเองเท่านั้น จอมเท่าคำนวณก่อกิ้งเจ้าเร่ สำนึกทราบว่าหลงกลขับไล่พยัคฆ์ตะปบสุนัขจิ้งจอกของฝ่ายตรงข้ามดังนั้นร้องดังว่า พวกเรารีบถอยพึ่งขาดคำคางหูแว่วเสียงเย็นชายเยียบว่า ท่านคิดหนีหรือจอมเฒ่าคำนวณจดจำซุ้มเสียงนั้นได้อย่างแม่นยำ สีหน้าพันแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงโพ่งว่า ท่องเทียนขีมิทันจบคำเทพพสุธาพันสะบัดฝ่ามือเมื่อถึงกระแทกมันส่วนเซถอยไปเจ็ดแปดเก้าสายล่างโงนเงนแทบล้มลงซุ้มเสียงเย็นชานั้นดังอีกว่าจอมเฒ่าคำนวณหากทราบสถานการณ์ยังคงจัดการกับตัวเองเถอะ จอมเฒ่าคำนวณกวาดตามองมวลหมู่บริวารเห็นฟุบและเนรนาดอยู่บนพื้นแทบหมดสิ้นรอบกายก็ถูกขุมกำลังของเกาะเทพเจ้าโอบล้อมไว้สร้างความแตกตื่นจนขวัญฝ่อจอมเฒ่าคำนวณสำนึกว่าไม่มีทางทะลวงฝ่าจากวงล้อมต้องกวาดตาไปยังต้นเสียงท่งเทนขีเห็นฝ่ายตรงข้ามเร้นกายในพงเข็มอันหนาแน่นยากคำนวณตำแหน่งที่ยืนหยัดทรงกายอยู่ยิ่งไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยพละการในพงเข็มแววเสียงท่งเทนขีดังมาอีกว่า คิดไม่ถึงว่าผู้โสแห่งน้ำไหกลับกลายเป็นภาพในไห ผู้อาวุโสทุกท่านอย่าได้ลงมือรุนแรงไป พึงเห็นแก่หน้าเจ้าสำนักน้ำไหบ้างจอมทัพคำนวณทั้งอับอายทั้งขุ่นแค้นสีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวปั้นยากได้ยินท่งเทนขีเอ่ยสืบต่อ จอมเท่าคำนวณเราจะปล่อยปะละเว้นท่านสักครากลับไปถามไถ่สุขภาพเจ้าสำนักน้ำไหสีจิ้นงานแทนเราด้วยจอมเท่าคำนวณตะลึงด่านวูบโพ่งว่าท่องเทนขีเจ้าใหญ่ไม่ฆ่าเล่าหูตอนนี้เราเพิ่งตกลงการค้ากับสำนักน้ำไหเสร็จสิ้นมิคิดประกอบอาถรรพ์การฆ่าฟันรุนแรงไปจอมเท่าคำนวณงงงันวูบจึงกล่าว อะไรเจ้าสังกัดสำนักน้ำไหแล้วในพงเข็มแววเสียงแค่หัวเราะอย่างเย็นชาจากนั้นกล่าวว่า สำนักเหลงสัวยังมีศักดิ์ศรีคู่ควรกับการชักชวนเราเข้าร่วมสังกัดเราหมายถึงการค้าแลกเปลี่ยนต่างหาก การค้าอันใดเกี่ยวกับการแบ่งปันกระถางจารึกยอดวิชาทั้งเจ็ดใบจอมเท่าคำนวณกระชากเสียงว่าสำนักเหลงสัวมีศักดิ์ศรีอันใดกับเสนอกระถางทั้งเจ็ดแบ่งปันกับเจ้า หรือสำนักน้ำไหท่านคิดสอดมือเข้ายุ่งเกี่ยวด้วยจอมเท่าคำนวณนิ่งอึ้งไปหันเหหูเรื่องว่า พวกเจ้าตกลงแลกเปลี่ยนกันอย่างไรคนในพงเข็มกล่าวว่า ท่านรับฟังไว้สำนักเหลงสัวจะช่วยเหลือเราทวงถามความแค้นจากพรรคสุยันจันทาส่วนเราช่วยเหลือมันกำจัดสำนักน้ำไหและหลังจากช่วงชิงกระถางยอดวิชามาก็แบ่งกันฝึกปือท่านเห็นว่ายุติธรรมหรือไม่จอมทัพคำนวณแตกตื่นตกใจยิ่งก่อกิ้งตาอย่างเร่งร้อนปากกล่าวว่า ท่องเทนคี เจ้าบอกว่ายินยอมปล่อยปละละเว้นเราจริงๆคนในพงเข็มกล่าวว่าหัดโลหิตไม่เคยตบัดสัตย์คืนคำท่านไปเถอะจอมทัพคำนวณพอฟังลนลานหันกายโลดเล่นจากไปอย่างเร่งร้อน จอมทัพคำนวณเพิ่งโลดเล่นลับตาไปในพงเข็มปรากฏเงาร่างสายหนึ่งสาวเท้าออกมากลับเป็นขอทานน้อยหัวเราะฮิหากล่าวว่า ฝีมือข้าพเจ้าคานี้มิเลวนักกะมังกับคมคูหนึ่งในสองผู้โสน้ำไหจนเตลิดหลบหนีไปขอทานสลาตันเถลิงตากล่าวว่าเด็กน้อยกับล้อเล่นอย่างคึกคืนนัก เล่าเอี้ยจื้อคราครั้งนี้คึกคืนสนุกสนานจริงๆเฮ้อเจ้าต้องระวังศีรษะบนบ่าด้วยขอทานน้อยลูบคำคอตัวเองกล่าวว่า อาศัยสำนักน้ำไหยังปิดศีรษะบนบ่าข้าพเจ้าไม่ได้หรอกแต่ท่งเทนขีกับปิดศีรษะเจ้าได้อย่างง่ายดายโดดพลิกฝ่ามือ เมื่อครู่ท่งทงจื้อมิทันเร่งรถมาข้าพเจ้าจึงลอกเลียนซุ้มเสียงขู่ขวัญจอมท่าคำนวณและชักนำน้ำไหเข้าใจผิดต่อเร่งสัวท่งกงจื้อไหนเลยคิดปิดชีวิตเรา ก้าวจบคำท่งเทนขีพันศาสตร์พุ่งลงอย่างกึ่งกลางวงก้าวอย่างยิ้มแย้มอีกประการหัดโลหิตแม้โหดเหี้ยมแต่ก็ยังสามารถจำแนกผิดถูกชั่วดีกลุ่มผู้กล้าล้วนหัวเราะออกมาเทพพสุธากล่าวว่า เจ้าคิดดำเนินการขั้นต่อไปอย่างไรท่งเทนขีกล่าวว่าพวกเจ้าล้วนรุดสู่ปากน้ำอีแป๋น้าชาย นำกำลังคนของเกาะเทพเจ้าซุ่มซ่อนเล่นกายตามพงเข็มหากพบเห็นผิวน้ำปั่นป่วนผิวกติอย่าเพิ่งลงมือเคลื่อนไหวรอจนเรือน้ำผ่านไปจึงดำลงสู่แม่น้ำปิดสกัดทางถอยและได้ล่าฆ่าพวกพรรคจันทาภายในน้ำขอทานสลาตันกล่าวว่า อย่างนั้นพวกเราเล่าที่หลงเหลือกระจายอยู่ตามริมฝั่งอย่าให้คนของพรรคสุริยันจันทาหลบหนีขึ้นสู่ฝั่งได้ ประมุขเกาะเทพเจ้ากล่าวถามว่า หลังจากพวกเรายึดครองเรือดำน้ำสำเร็จจะทำอย่างไรกันท่งเทนขีกล่าวว่าให้คนของเกาะเทพเจ้าขนย้ายกระถางทั้งเจ็ดใบจากเรือน้ำดำน้ำกับปราการสุริยันจันทา ประมุขเกาะเทพเจ้าขมวดคิ้วกล่าวว่า นั่นใหญ่ไม่ใช่แส่หาเพศภัยใส่ตัว ใต้ปราการสุริยันจันทามีถ้ำธงเทียนขุกหากซุกซ่อนกระถางทั้งเจ็ดอยู่ภายในรับรองไม่ถูกคนภายนอกพบเห็นประมุขเกาะเทพเจ้ากล่าวว่าเหตุใดเจ้าจึงกระทำเช่นนี้ท่งเทนขีลดซุ้มเสียงแผ่วเบาอธิบายแผนการตนเองไปประมุขเกาะเทพเจ้าจึงแย้มยิ้มออกมากล่าวว่า แผนอันประเสริฐเลิศล้ำนัก จบคำโบกมือชักชวนนักสู้เกาะเทพเจ้าซึ่งช่ำชองวิชาทางน้ำโลดแล่นสู่ปากน้ำท่งเทนขีและพวกก็ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด ขุมกำลังฝ่ายสำนักน้ำไหเหลงสัวก็ทุ่มเทความสนใจมายังกระถางจารึกยอดวิชาทั้งเจ็ดใบ และสืบทราบแผนการอาศัยเรือน้ำบรรทุกกระถางสู่สำนักใหญ่ของพรรคสุริยันจันทราสำนักเล้งสัวหลังจากผ่านการเพาะขุมกำลังเกือบสิบปีเริ่มทะยานขึ้นเป็นค่ายสำนักอันเข้มแข็งหาไปลองสำนักน้ำไหไม่หากผนึกกำลังทั้งสองขุมต่อต้านพรรคสุริยันจันทราสามารถมีเปรียบกว่าน่าเสียดายที่พวกมันมิอาจร่วมมือกันบนฟากฝั่งด้านหนึ่งปรากฏหลวงจีนและวาสนายืนสังเกตการอยู่แต่ไม่เห็นผิวน้ำบังเกิดความผิดปกติใดอดร้อนรุ่มใจไม่ได้ยามนั้นปรากฏนักพจน์รูปหนึ่งสาวเท้ามาสมทบกล่าวว่า ซือเจ๊กบนผิวน้ำฉไหนไปจากสิ่งผิดปกติใด หลวงจีนและวาสนากล่าวว่า ผักเคลื่อนเรือลุดหน้าอยู่ใต้น้ำระดับความเร็วย่อมเชื่องช้ากว่าปกติ ยังคงสะกดกั้นใจรอคอยสืบไป ขณะนั้นปรากฏชายกันชุดชาวนาสองคนเดินเลียบริมฝั่งมาหลวงจีและวาสนาปลายตามองไปแวบหนึ่งจึงกล่าว คนของสำนักน้ำไหก็เคลื่อนไหวเร่งรุดมาสังเกตการด้วย นักพจน์ผู้นั้นกวาดตาไปยังฝั่งตรงข้ามกล่าวว่า พรรคสุริยันจันทราก็จัดส่งบริวารติดตามความเคลื่อนไหวของศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้าม หลวงจีและวาสนากล่าวว่า ดูท่าเรือน้ำเคลื่อนใกล้มาทุกขณะจิตพวกเราจัดการคนของน้ำไหเสียก่อนพรรคสุริยันจันทราบนฝั่งตรงข้ามย่อมต้องตื่นตัวหลบหนีไปด้วย เยี่ยงนี้เหมาะสมหรอกหรือ ย่อมแน่นอนพวกเราพอลงมือสามารถคุกคามสำนักน้ำไหเปิดเผยจุดมุ่งหมายออกมา ในเสียงกล่าวทั้งสองพากันด่าหน้าเข้าหาชายกันชุดชาวนาทั้งสองนักพจน์นั้นกล่าวว่า สองท่านรุดมาใหญ่กันชายกันชุดชาวนาทั้งสองหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยคนทางซ้ายกล่าวว่าพวกเราอยู่ในระหว่างเดินทางกลับบ้าน เส้นทางกลับน้ำไหยาวไกลนักดูท่าสองท่านยากเดินทางกลับไปได้แชร์กันนั้นโพ่งว่าผิดแล้วพวกเราเป็นชาวนาและละแวกใกล้เคียงนี้ ฟังว่าคนของน้ำไหมีรอยสักอยู่ที่ทรวงอกพวกท่านใหญ่ไม่เปื้องเสื้อผ้าออกพิสูจน์ยืนยันแชร์กันทั้งสองสถานเฮือกล้วงมือไปที่วางเอวตะปบดาบซึ่งซุกซ่อนอยู่ออกมานักพจน์นั้นเสิร์ฟท้าไปหนึ่งก้าวกล่าวว่า อาศัยความสามารถของพวกท่านก็คิดตบตาเราหรือแชร์กันทั้งสองถูกกำชับมิให้ต่อสู้กับผู้คนพากันหันกายหมายหลบหนีมิคาดหลงจีและวาสนาพันขยับกายวูบวกปาดไปยังเบื้องหลังพวกมันกล่าวว่า พวกท่านยังคงมุ่งหน้าสืบไปมิต้องให้เราลงมือบริวารสำนักน้ำไหทั้งสองก่อกลิ้งดูตาตลบหนึ่งหนึ่งในสองหมุนกายกลับถาโถมเข้าหาหลงจีและวาสนา อีกผู้หนึ่งผิวแฉลบไปด้านข้างหมายหลบหนีหลวงจีนวาสนาสะบัดมือซ้ายออกพลังฝ่ามืออันแกร่งกร้าวกระแทกชายกันผู้นั้นปลิวกระเด็นไปขณะเดียวกันนักพจน์นั้นดีดกายไล่ล่าตามชายกันผู้หลบหนีกล่าวว่า หลบหนีโดยไม่ทันต่อสู้ใหญ่ไม่ใช่เสื่อมเสียกิตติภูมิสำนักน้ำไหนักชายกันนั้นไม่ตอบคำวิ่งตะเบิงไปอีกสองก้าวหมายกระโดดลงแม่น้ำนักพจน์นั้นเค้นเสียงว่าสหายหนีไม่รอดหรอกในเสียงว่ากล่าวสะบัดมือซัดกระบี่สั้นออกไปเล่มหนึ่งแววเสียงดังฉึกกระบี่สั้นปักตึงใส่กลางหลังชายกันนั้นหล่นตูมลงไปลำน้ำมิทันแผดร้องครวญครางก็เสียชีวิตไปนักพจน์นั้นลอยตัวขึ้นใช้วิชาโตเบาเต็งเพียโตจุยเหยียบจอข้ามลำน้ำอันลำเลิศทรงกายอยู่เหนือผิวน้ำถอนกระบี่สั้นจากซากศพชายกันนั้นก่อนจมลงสู่ก้นแม่น้ำรอจนกระโดดปราดขึ้นสู่ฝั่งกลับไม่พบเห็นชายกันอีกผู้หนึ่งจึงเบือนหน้าถามหลวงจีนวาสนาว่าอีกผู้หนึ่งเล่าเราปล่อยให้มันแหวกว่ายข้ามลำธารไป อย่างนั้นใหญ่ไม่ใช่อนุญาตมันไปแจ้งเหตุหลวงจีนวาสนากล่าวว่า เรามีเจตนาเช่นนั้นพอดีคนของน้ำไหทางฝั่งตรงข้ามพอทราบเรื่องย่อมต้องทุ่มเทกำลังมาหน่วยสังเกตการพักสุยันจันทาก็ไม่กล้าอยู่สืบไปเปิดโอกาสให้พวกเราช่วงชิงเรือ ความคิดอันประเสริฐมีทันจบคำขุมกำลังน้ำไหฝ่ายตรงข้ามพันส่งสัญญาณอัคคีขึ้นสู่ท้องฟ้าเกตเป็นประกายไฟยาวเหยียดสาดส่องแผ่นฟ้าเป็นสีแดงฉานหลวงจีนวาสนาฉุกใจคิดร้องโพ่งว่า เหลือเรือลำน้ำผ่านไปแล้วเจกกักรีบปล่อยสัญญาณ นักพจน์ฉายาเจกกักรีบหลวงเกาทันอัคคีออกเวียงขึ้นสู่ท้องฟ้าเปลวอัคคีกลับเป็นสีเขียวปัดจำแนกได้ง่ายดายนักเกาทันอัคคีทั้งสองฝ่ายพอปรากฏขึ้นบนแผ่นฟ้าขุมกำลังสำนักล้วนถอนกำลังกลับเร่งรุดไปสมทบยังที่ซึ่งนัดแนะกันไว้เรือดำน้ำยังคงมุ่งหน้าสืบไปเพียงผิดแผกกันที่ผู้ผลักเคลื่อนลำเรือแปรเปลี่ยนเป็นผู้คนละลอกใหม่พักสุยันจันทาประจำเรือล้วนถูกนักสู้เกาะเทพเจ้ากำจัดไปสิ้นใช้เชือกพันธนาการซากศพกองสุมรวมเป็นกลุ่มก้อน ส่วนกระถางจารึกยอดวิชาซึ่งจัดวางอยู่ในท้องเรือทั้งเจ็ดใบล้วนถูกขนย้ายไปบัดนี้ผู้ที่ผลักเคลื่อนเรือดำน้ำคือนักสู้เกาะเทพเจ้าทั้งยี่สิบกว่าคนผลัดเปลี่ยนกันโผล่พ้นขึ้นจากผิวน้ำเปลี่ยนลมหายใจอึดใหม่พร้อมกับสังเกตสภาพสองฟากฝั่ง ท่งเทนขีก็แหวกว่ายอยู่ในสายน้ำควบคุมสถานการณ์ทั่วไปส่วนเทพพุทธาขอทานสลาตันและพวกตามติดอยู่สองฟากฝั่งยามนี้เรือน้ำมาถึงบริเวณซึ่งสำนักเหลงสัวกับน้ำไหชุมนุมกันขุมกำลังสำนักเหลงสัวพอเห็นผิวน้ำปั่นป่วนไประลอกดังนั้นชิงเคลื่อนไหวก่อนปรากฏผู้คนยี่สิบกว่าคนกระโดดปราดลงสู่แม่น้ำไปท่งเทนขีได้ยินเหนือศีรษะบังเกิดเสียงตูมตามพันบกมือเป็นสัญญาณประมุขเกาะเทพเจ้าจึงสั่งบริวารสละเรือพากันดำน้ำแหวกว่ายสู่ฝั่งคนของสำนักเหลงสัวเห็นผู้คนรอบลำเรือแต่กระจัดกระจายล้วนรู้สึกเหนือความคาดหมายคิดไม่ถึงว่าประสบความสำเร็จได้ง่ายดายปานนี้ดังนั้นเข้ารับช่วงผักเคลื่อนเรือน้ำสืบไป ยามนี้ท่งเทนขีลอบเลนขึ้นฝั่งที่ปรากฏพงเข็มลกเขือมแห่งหนึ่งรอจนพวกพ้องของตนทั้งทางบกและทางน้ำรุดมาสมทบจึงเร่งรุดกับปาการสุยันจันทาภายใต้การชักนำของท่งเทนขีกระถางจารึกยอดวิชาทั้งเจ็ดใบถูกซุกซ่อนอยู่ภายในถ้ำธงเทียนขุกครั้นเมื่อจัดตั้งเสร็จสิ้นจึงหวนกลับขึ้นมาบนห้องโถงใหญ่ท่งเทนขีรอจนยอดมือทั้งมวลสุดนั่งลงจึงกล่าวเสียงกังวาน นับแต่นี้เป็นต้นไป ทุกผู้คนในที่นี้ให้ผัดกันลงสู่ถ้ำธงเทียนขุก ฝึกปือยอดวิชาซึ่งจารึกบนกระถางพยัคฆ์ราชสีห์เสือดาวกระเรียนอินทรีเขาแมวนางแอ่นทั้งเจ็ดใบส่วนตารางเวลาให้ผู้โสเฮี้ยงฮือจัดทำทุกผู้คนในบริเวณแตกตื่นตระหนกยิ่งเทพพระทาโพ่งว่า เจ้าตกลงใจเช่นนี้ผ่านการไข้ควรโดยรอบคอบหรือไม่ ท่งเทนขียิ้มพางกล่าวว่าข้าพเจ้าไข้ควรโดยรอบคอบแล้วท่ามกลางศัตรูเข้มแข็งรายล้อมรอบขุมกำลังของพรรคสุริยันสำนักเหลงสัวสำนักน้ำไหพรรคจันทามิว่าฝ่ายใดล้วนเข้มแข็งกว่าพวกเราหลายเท่าพวกเราหากไม่มีพลังฝีมือเลิศล้ำการปะทะหักล้างในคืนศาสตร์ตรงชิวคงยากประสบชัยชนะได้เทพพระท้ากล่าวว่า ท่านคุณคิดหรือไม่ว่าหากแม้นพวกเราฝึกปือวิชาฝีมือบนกระถางได้จะเกิดผลอย่างไรท่งเทนขีเน้นเสียงว่า ข้าพเจ้าคุ้นคิดแล้วควรทราบว่าหลักวิชาบนกระถางทั้งเจ็ดล้วนลึกล้ำหากคิดศึกษาค้นคว้าจนแตกฉานต้องใช้เวลาเนิ่นนานปีและภูมิปริพานปราดเปรื่องจึงเรียนรู้ได้ อย่างนั้นพวกเราคราครั้งนี้ไหนเลยสามารถประสบความสำเร็จ ท่งเทนขีหัวร่อพางกล่าวว่า หาไม่ได้ตอนนี้ห่างจากคืนศาสตร์ตรงชิวเดือนเศษภายในช่วงเวลานี้ผู้ที่ภูมิปริพานปราดเปรื่องคงได้รู้หลักวิชาบนกระถางได้หลายกระบวนท่าเทพพุทธากล่าวถามว่า หลังจากนั้นเล่า ข้าพเจ้าคิดขนย้ายกระถางทั้งหมดไปทิ้งในท้องทะเลตังไห รอให้ผู้มีวาสนาไปเสาะหา ยอดที่มือในบริเวณล้วนพงศิษะเห็นพ้อง นักพจน์เฮี้ยงฮือกล่าวว่า เยี่ยงนี้นับว่ายุติธรรมที่สุดมิได้ลำเอียงต่อฝ่ายใดเรากลับคิดใคร่ทราบว่าภายในช่วงเวลาหนึ่งเดือนผู้ใดสามารถศึกษากระบวนท่าบนกระถางได้มากที่สุดท่งเทนขีกล่าวว่า นั่นต้องรอให้อนาคตเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับตอนนี้ข้าพเจ้าคิดออกจากปราการไปเพียงลำพังขอทานสลาตันกล่าวถามว่า ท่านคิดออกไปใหญ่กัน กระถางทั้งเจ็ดใบล้วนจารึกยวิชาสูงสุดย่อมเป็นสิ่งที่สำนักเล้งสัวน้ำไหมุ่งมั่นปรารถนามิอนุญาตอีกฝ่ายหนึ่งได้ไปข้าพเจ้าคาดว่าชนชั้นผู้นำทั้งสองฝ่ายย่อมต้องเร่งรุดมาคิดออกไปพบผ่านพวกมันสักครา